ลักษณะเช่นนี้ ถ้าทายไม่ผิดก็ต้องเป็น ห้าประตูจีน ห้าเยียบหัวตัวสาม ดึงประตูจีน ท่านจะได้ดูนะครับ โอ้โหลูกนี้พี่ปานบอกว่า ห้าเยียบหัวจรวด โอ้ยช่วยรับกันหน่อยไม่เป็นไรครับคน